ยินดีต้อนรับสู่ วาไรตี้ช็อค คืนนี้เรื่องหลอนจะพาคุณไปเจอกับเสียงร้องที่ไม่ใช่ของคน
เสียงนั้นมาจากห้องเก็บของที่ล็อกไว้แน่นหนา แต่ในห้องนั้นมีแค่ตุ๊กตาตัวเดียว
เจ้าของเรื่องบอกว่าทุกคืนจะได้ยินเสียงเหมือนเด็กหญิงร้องไห้เบาๆ ตอนแรกเขานึกว่าเป็นข้างบ้าน แต่ห้องนั้นไม่มีหน้าต่างเลย
พอเขาเปิดประตูห้องเก็บของ เสียงนั้นก็เงียบลงทันที ตุ๊กตาก็ยังวางอยู่ที่เดิม บนชั้นไม้ แต่ใบหน้ามันกลับดูเศร้าลงกว่าเดิม
จนวันหนึ่งเขาติดกล้องในห้อง กลางดึกเขาเห็นตุ๊กตาขยับเองได้
และตอน สามนาฬิกาสิบห้านาที กล้องบันทึกเสียงร้องไห้เอาไว้ได้ ไม่มีคน ไม่มีสัตว์ ไม่มีลม แต่มีเสียงเด็กร้องชัดเจน
คุณเคยมีตุ๊กตาที่ดูเหมือนมีชีวิตไหมครับ
ถ้าใช่ ระวังไว้ให้ดี เพราะคืนนี้มันอาจจะขยับ
วาไรตี้
วาไรตี้ช็อค
คืนนี้คุณไม่อยู่คนเดียวอีกต่อไป
ไม่ อีกต่อไป
อย่าลืมกดหัวใจติดตามกันด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี